เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาสู่ Palworld นะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะทุกคน เหมือนคอมันมีอะไรแปลกๆนะ แต่ก็ยังไหวอยู่นะครับ อ่ะ เราได้เลเวลครับ เพิ่มน้ำหนักเหมือนเดิมสำหรับช่องผมนี่ผมจะเน้นเพิ่มน้ำหนัก ผมไปเจอไข่ตรงนี้ครับ ชื่อไข่ Rocky Egg น่าจะเป็นเกี่ยวกับธาตุหินธาตุดินอะไรนะ อ่า เดินทางกลับบ้านกันดีกว่า ผมว่าวันนี้ผมจะไปเน้นสร้างรั้วสร้างอะไรนะครับ จะได้ป้องกันพวกมาบุกบ้านได้ อ่ะเอาละครับทุกคนครับก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างรั้วนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยกันเลยละกันทุกคน ผมคิดว่าไม่น่าจะยากมาก มันก็ต้องมีตัวเข้ามีตัวกันนะครับ อ่า ตัวเข้าก็คือตัวนี้ นี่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 เราก็จะทำทางเข้าไว้สักจุดหนึ่งเอาเป็นเหลี่ยมนี้แล้วกันนะ น่าจะโอเคนะครับ อ่า ลงไป ก็เดี๋ยวให้พวกพาวมาช่วยสร้างแล้วผมก็จะวางไปก่อนแล้วกัน รั้วก็ไม่น่าจะสร้างยากมากเอ้ยมีคนมาช่วยสร้างแล้วนี่หว่า อ่า ส่วนไอ้นกนี้เดี๋ยวบินเกะกะเหลือเกิน ล้อมไปก่อน ล้อมด้านนี้ไปก่อน ถ้าเราข้ามผ่านเขตสีฟ้าตัวนี้นะครับ เราก็จะไม่มีในส่วนของทรัพยากรที่อยู่ในบ้านนะทุกคน อันนี้ถ้าใครมาตรงนี้อาจจะต้องระวังเนี่ยเห็นไหม มันจะสร้างไม่ได้นะครับ อ่า เราก็ล้อมออกไปอีก นี่เลย ล้อมไปล้อมไป จริงๆตอนนี้มันเกะกะนกมาก แต่ว่าผมขี้เกียจเก็บมัน เฮ้ยมันก็ใช้ของไม่เยอะนะ พูดถึง สบายสบายเลย ของเรามีอยู่แล้ว เนี่ยเราล้อมแค่เนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะกันได้ดีขนาดไหนอะประมาณนี้แหละ ด้านหลังนี่ไม่ต้องล้อมก็ได้นะ ไว้โดดลง <laughs> เออ เดี๋ยวทางเข้านี่ควรจะมีสักสองทาง ประตูกูทำไมมันเอียงขนาดนี้วะเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าไอตัวของไข่ที่เราฟักเอาไว้เนี่ย เฮ้ย เราล้อมมันนี่เลยดีกว่า ถ้าเราล้อมอย่างนี้มันจะเสียพื้นที่เว้ย นี่อย่างนี้เลย เออ ผมว่าผมเก็บไอ้นกก่อนดีกว่ามั้ง ไอ้นกมันเข้ามามา เกะกะเหลือเกิน บินไปบินมาแล้วมาบังการสร้างของเนี่ย นี่เลยนี่เลย เราล้อมออกมานี่เลย จริงๆการล้อมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องล้อมในบาเรียอย่างเดียวก็ได้เว้ย แต่ตรงนี้ควรจะมีประตูบ้างว่ะ ประตูเราน่าจะได้แค่นี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าไกลกว่านี้เนี่ยมันจะวางไม่พอครับ อ่ะ สร้างก่อน อ๋อสร้างง่ายมาก ไม่คิดเลยว่ารั้วจะสร้างได้ง่ายขนาดนี้ อ่ะ ฝั่งนี้เรากันเรียบร้อยแล้ว เราเหลือด้านนี้ครับ ประเด็นคือถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างเองเราก็ต้องฟาร์มไม้เอง เพราะถ้าเราออกจากสีฟ้าทรัพยากรไม่มา แต่มันใช้แค่สิบ อ่าไม่เป็นไร ผมขอตัดต้นไม้ตรงนี้ก่อน เอาล่ะ ตอนนี้ได้แปดสิบนะครับ ตรงนี้เราต้องล้อมเปล่าวะ เนี่ยทางนี้มันก็น่าจะเข้าได้นะ เออ เฮ้ย เราเอารั้ววางบนไว้เว้ย กันแบบมันโดดลงมาเว้ย อย่างนี้เว้ย เฮ้ย เฟี้ยวอยู่ โอ้โห จะได้จะได้ นี่แหละ วางบนได้เปล่า นี่วางบนไม่ถึงก็ดิ วางล่างแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่ อ่า จุดต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มจากแนวนี้นะครับทุกคน ล้อมไว้เลย ติดอะไรวะ อ๋อ ติดฟาร์มกู อ่ะ เดี๋ยวตรงไอ้ทางเดินนี้เราใส่ประตูเข้าไป ใส่ประตูนี้ เออ อันใหญ่ๆนี่แหละ นี่แหละ สวยๆ เดี๋ยวค่อยให้พวกพาวมาสร้างแล้วกัน นี่ยาวนี่เลยได้ไม่เกะกะนะ ชอบลืมไปคลิกซ้ายอีกแล้วอ่ะยาวมายาวมายาวมา ติดต้นไม้แล้วเหรอติดต้นไม้อาจต้องเลี้ยวครับ เพราะถ้าไม่เลี้ยวเดี๋ยวอาจจะทรัพยากรไม่เกิดก็ได้นะไม่แน่ เลี้ยวหลบมันนิดนึง นี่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 ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ นี่แหละตรงนี้แหละเสร็จ อ่าเรียบร้อยครับวันนี้รั้วเสร็จแล้วนะทุกคนไม่มีพามาช่วยสร้างเลยเหรอ รั้วก็ประมาณนี้นะอาจจะดูง่อยๆหน่อย <laughs> อ่ะสร้างก่อนเลยเรียบร้อยครับอ่าโอเคเสร็จ อันนี้เป็นอะไรอีกอะหิวอีกเปล่ามึง ไม่น่าจะหิวหรอกมั้งน่าจะฟาร์มจนเหนื่อยแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนเดี๋ยวดูดิว่าตอนนี้ผมอัพอะไรได้อีกป่ะผมอยากจะอัพตัวนี้หน่อยเฮ้ยอัพได้นี่หว่า ตัวนี้ก็เทพอยู่เหมือนกันนะเป็นตัวบอส อ่าได้แค่นี้ส่วนตัวละครผมก็น่าจะเพิ่มได้ นี่ เราจะเพิ่มพลังการจับนะครับให้มากขึ้น เอาล่ะแล้วก็ที่ขี่เดี๋ยวดูก่อนนะวันนี้อยากจะขี่แมมมอสแล้วก็เพนกวินนี่มันใช้เป็นบาซูก้าได้ขาดเหล็กผมหลอมเหล็กไว้อยู่ตอนนี้หนังเหลือนิดนึงเอาอะไรก่อนดีวะเนี่ย ไอตัว Paldium Fragment นี่ไม่น่าจะเป็นปัญหาหกสิบ เราต้องออกล่าแล้วแหละทุกคนนิดเดียวครับไม่เป็นปัญหาตะปูมาก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมันไม่เอาตะปูมาวะ bug แล้วมั้งเครื่องนี้เครื่องนี้น่าจะ bug ไปแล้วครับเราต้องเปลี่ยนพาวนิดนึงเราจะเอาตัวที่เราไม่ได้เล่นมาบ้างนี่ตัวนี้ก็น่าลองเดี๋ยวเรามาแทนบอนเชอรี่ไปก่อนนี่ก็คือตัวจาก part ก่อนนะครับเราได้มาเยอะมากอะ่ะ แล้วก็เราต้องส่งไอ้พวกหมาเข้าไปทำงานด้วยมันจะได้ทำการขุดของหมาบ็อกซี่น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 ี่ตัวนี้หมาไปสองครับแล้วก็มีบอสที่เตรียมเอาไว้อ่าเดี๋ยวลองดูว่าบอสมันทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเผาไอ้นี่ให้เลยอ่ะเผาไฟอ่ะเดี๋ยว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 ไอ้ตัวไฟทำไมมันไม่ทำงานแป๊บหนึ่งเราจะต้องสลับตัว เอาตัวเลเวลเยอะๆไปทำงานหน่อยดีตัวเลเวลยี่สิบเก้าเออ ไปช่วยทำงานไปช่วยทำงานน่าจะไปแล้วครับตอนนี้เฮ้ยดูเหมือนว่าคิงปาก้าก็ขี่ได้นะเนี่ย เนี่ยเราขายแค่เหล็กสิบห้าอันเอง เออใช้หนังน้อย มีอะไรอีกเปล่าที่ขี่ได้ อ๋อคิงปาก้าเป็น tier ต่ำกว่าแมมมอสแล้วก็นี้น่าสนใจมาก มีเตียงแบบดีๆด้วยนี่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 เฮ้ยเราเริ่มจะเข้าสู่ระเบิดแล้วเว้ยข้างล่างนี้งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปหาหนังเพิ่มก่อนละกัน แถวบ้านก็น่าจะหาได้ไม่ยากมากสำหรับหนังไอตัวเขียวตัวนี้มันมีหนังหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่แน่ใจ พอเจอกวางแล้วกวางมันหนีตลอดเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมพลังเราทำ damage มันไม่ได้วะ จริงๆเราต้องทำ damage มันได้ดิ เมื่อกี้มันสวนพลังมาแล้วไม่ออกว่ะ โอ้โหตัวนี้เอาเรื่องอยู่ งั้นดูดมา เพราะว่าฆ่ายากเหลือเกิน ลองพุ่งอีกทีหนึ่งดูดิ เออได้เปล่า ได้แต่มันไม่ตายครับโคตรเหนียวอุ้ยของหมดแล้วด้วยไอตัวนั้นจับไม่ได้เหรอ แม่งเอ้ยแต่ละตัวตอนนี้อึดมาก นี่แน่นี่แน่ มีไหมมีหนังไหม ไม่มีหนังมีเขาอ๋อแต่มันมีเนื้อชั้นดีนี่หว่า เอาละมาวิดานุษเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนพยายามไปตีกับแมมมอสเว้ย หุยเลือดมันลงไปเยอะอยู่เหมือนกันอย่างนี้ของฟรีดิ มันมีของดีอ่ะแมมมอสอ่ะ ผมช่วยเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ ช่วยลุมช่วยลุมเอาดิป๊าบอืมมันหนีมันหนีมันจะหนีใจตัวนู้นต้องช่วยต้องช่วยพุ่งใส่เลยแหละพุ่งใส่เลยแหละโอ้โหโคตรแรง ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ปล่อยพายุมาปล่อยพายุมาหลบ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 อุ้ยแมมมอสตีกันเอง ว่าแล้วไม่แรงจัง งั้นอย่างนี้กูสบายเลย สบายเลยครับมึงจะหนีไปไหนเออนี่เออเออเดี๋ยวใช้นี้ได้เปล่าสามจุดศูนย์สามสองเหรอ ไม่น่าไหวมั้งลองดูเผื่อได้ไม่ได้ครับไม่ได้ตาย ไม่ได้มึงตายตายแน่ โดนเปล่าวะเฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวเอ้ยโดน โดนครับโดนของฟรีของฟรี โชคดีมันตีกันอยู่ไงก็เอาซะเลย ตัวนี้ตัวจะตายแล้วซ้ำหน่อย เก็บงานเว้ย เฮ้ยกูยิงเลยเดี๋ยวผมว่าไอ้เป้าคอแทนี่มันค่อนข้างมองหายากนะเออมันเล็กเหลือเกินเดี๋ยวต้องพุ่งครับ พุ่ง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 ปั๊บอืมอืม หนักหน่วงหนักหน่วงเฮ้ยนกตัวนี้สู้แมมมอสได้ระบายเลยว่ะ ยิงไปพลังเดียวกันวับอุ้ย เข้าผมเลยเกือบแตก จังหวะที่ผมกำลังชาร์จอยู่เลยไม่สามารถบินหลบได้ไอ้บ้า เกือบเดี้ยงอ่ะ ยิวหน่อยแล้วกัน รอดมาได้โอเคตรงนี้มีกวางสองตัวครับเดี๋ยวล่อทีเดียวเลย เล็งเหลี่ยมให้ดีเล็งเหลี่ยมให้ดีอ่าเออหุยโดนสองโดนสองเลย ยิงหนึ่งได้ถึงสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพุ่งใส่อ่ะแตกหนึ่ง โดนมึงเจอไป โอ้โหมันช่วงนี้ สู้เต็มระบบจริงๆอ่ะได้อีกสองโอ้โหบ้านเรานี่ดูจากไกลๆนี่ดูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับพอล้อมรั้วล้อมอะไรเป็นเรื่องเวลาแล้วคือแบบโคตรดูดีว่ะ แจ๋วเลยทีเดียว วันนี้แหละน่าจะได้ขี่แมมมอสแล้วอ่ะเดี๋ยวโฉบไปเลยครับตรงนี้ ไป อ๋อเดี๋ยวนะ ผมว่ามันโดน nerf ปะเนี่ยเหมือนมันโฉบสั้นกว่าเดิมเว้ย ไม่แน่ใจนะ เออเหมือนเมื่อก่อนมันจะยาวกว่านี้หรือเปล่าอ่ะลงแล้วมาถึงแล้วเดี๋ยวดูที่ขี่แมมมอสของพอปะเนี่ย โดดลงโดดลง เข้ามาดูก่อนละกัน พอเปล่าตอนนี้แมมมอสแมมมอสมาอยู่ตรงนี้ขาด Paldium Fragment โอเค แค่ Paldium Fragment อย่างเดียวไม่น่าเป็นปัญหาจริงๆเหมือนว่าวันก่อนจะเคยสั่งให้ ผลิตเอาไว้ในนี้นะ นี่ไงได้อีกสามสิบเก้าครับอ่า เดี๋ยวมาเติมในรังไว้ก่อน สามสิบเก้าก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะพอหรือเปล่าอ๋อรวมแล้วหกสิบเจ็ดพอแล้วโอเคเหล็กได้อีกสามสี่หุย งั้นน่าจะได้อีกหลายตัวแหละในวันนี้ที่เราจะได้ขี่เล่นกัน มาเลยมาเลย ที่ขี่แมมมอสอ่าได้ครับเป็นเกรดสีม่วงครับตัวนี้ ทำการผลิตเลย โหยครับนานมากทุกคนสุดยอดส่วนทางฝั่งนู้นเนี่ยนะครับเราทำฟาร์มไข่เอาไว้โอ้โหไข่เยอะมาก แล้วก็หมาก็เริ่มขุด sphere ให้เราแล้วครับจริงๆเราต้องไปหาหมามาเยอะๆเว้ย เราจะได้ไม่ต้องมาทำการ craft sphere อยู่อย่างน้อยๆก็ไปจับพวกระดับกากๆก็ยังดีว่าสีฟ้าอะไรพวกเนี้ยแล้วมันขุดสีเขียวได้ปะเนี่ยหนาวจุงเบยหนาวจุงเบย ครับตั้งแต่เช้ายันมืดแล้วก็ยังไม่ได้ยันไก่ด้านนู้นหลับก็ยังไม่ได้ตอนนี้ลองส่งตัวบอสมาช่วยรู้สึกว่าทำงานได้ดีมากคือเขาจะวิ่งเก็บของเก็บไข่นะครับเออใช้ได้อยู่ผมไปนอนก่อนแล้วกันไม่ไหวเดี๋ยวหนาวตายครับพรุ่งนี้เจอกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตื่นแล้วไป craft ต่อ โอ้โหมัน craft ข้ามวันข้ามคืนอย่างนี้นะ ทำไมมัน craft นานขนาดนั้นเดี๋ยวนะ ขอดูที่ไข่พวกนี้มันมีน้ำหนักเยอะเปล่า อุ้ยโคตรเยอะนี่มีทองครับ มีทองมาทำไมมีทองวะ แมวยังไม่ได้จับไม่ใช่เหรอ ได้ไข่มาเยอะมากไข่ตอนนี้อ๋อไข่น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่นี่หว่าโอ้อยู่นี่อยู่นี่อันน้ำหนักเยอะอยู่นี่ตอนนี้มีอยู่ร้อยฟองครับ เดี๋ยวนะเราต้องไปทำเป็นเมนูอาหารเด็ดๆด้วยไข่อันนี้ เอาละมีอะไรบ้างมีไข่เจียวเหรอ เฮ้ยเอานี้แหละเยอะๆเลยแล้วกัน ร้อยสิบสองฟองอ่ะ เดี๋ยวให้ตัวไฟมาจัดการเรียบร้อยโอ้โห ครับโคตรนานครับสุดยอดมากเดี๋ยวนะ wyvern อีกตัวหนึ่งหู wyvern อีกนานเลยทีนี้ไม่ต้องแล้วสงสัยถ้าจะ craft ที่ขี่เล่นแต่ละตัวนี่น่าต้องใช้เวลานานมากๆเอา wyvern เก็บแล้วก็เอาไอ้ตัวช้างออกมาแล้วกันนะครับช้างอยู่นี่ wyvern ออกอ่าเรียบร้อยได้ขี่ช้างแล้วเว้ย มาลองดูกันดีกว่าเดี๋ยวออกทางนี้ก่อน ประตูเปิดไงฮะโอเค เอาละไปเลย ลองหน่อย ได้ขี่แล้วมามา นี่โอ้โหแล้วถ้าขี่นี่คือแบบอย่างเท่นะครับสุดยอดเฟี้ยวมากนี่ เป็นธาตุ grass นะครับผมอุ้ยไอตัวใหญ่หายไปไหนเนี่ยมีพลังอะไรบ้าง โอ้โหมีพลังแบบว่า storm ครับ storm พื้น แล้วก็มี Grass Tornado ครับที่ปล่อยเป็นพายุใช่ไหม นี่เป็นธาตุหญ้านะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไล่ตามไปไกลไปแล้วไม่โดนครับ อีกอันหนึ่งคือ power bomb ที่มันปล่อยเป็นเนี่ยคลื่นพลังตัวเนี้ยนะครับนี่ หูยิงโคตรไกล damage ห้าร้อยดูเหมือนจะหิวแล้วครับทุกคน หิวก็กินเนื้อไปก่อนแล้วกัน กูเพิ่งขี่แป๊บเดียวมึงหิวแล้วเหรอเนี่ย เบอร์รี่แล้วกันเบอร์รี่ย่าง อ่ะเบอร์รี่ย่างเนี่ยดีมีเยอะ ที่บ้านก็ยังเหลือเฟือ เอาละ เดี๋ยวลองนะอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ยิงไม่โดนครับ ตรงนี้ดูดิว่าจะโดนหมดเปล่า ปั๊มไม่หมดว่ะเฮ้ยมันสู้ว่ะมันสู้มันสู้นู่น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 อย่ามอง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 นี่นี่นี่บอกแล้วอย่ามอง โดนไปต้องการอยู่ดีใน Flame Organ เนี่ย มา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  นี่อุ้ยวิ่งไปด้วยอัดไปด้วยได้ว่ะ คือแม่งอย่างเฟี้ยวเพราะว่าตอนแรกที่เราไม่ได้ขี่มันเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะใช้ท่านี้แล้วต้องยืนเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ วิ่งเหยียบได้ไหมทำไมวิ่งเหยียบไม่ทำ damage วะ เออจริงๆวิ่งเหยียบน่าจะทำ damage ด้วยดิดันไม่ทำทั้งนั้นอ่ะปล่อยหญ้าไปหญ้าพายุไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออโอ้ยไล่ตามไล่ตาม มันเลยทีนี้ได้ขี่ช้าง เดี๋ยวต้องไปหาที่ตึงๆหน่อยเฮ้ยนี่นี่ตัวนี้ทำ damage ได้แล้วนี่ เออนั่นแหละ มันทำ damage ได้เป็นบางครั้งนี่หว่าการวิ่งเนี่ยหรือต้องให้มันโดนเขา อ่ะชนเลยชนเลยชนเออนั่นแหละเอออย่างนี้ไม่เปลืองอย่างนี้ไม่เปลือง อีกทีได้เปล่า เออโอ้หมุนหมุนหมุนขวิด หมุนขวิดได้อยู่ ลองไปฆ่าไอ้ตัวปืนข้างบนไหมหรือว่าจับไปช่วยงานที่ฐานดีวะ มันจะผิดกฎหมายเปล่าวะ นี่ไปจับคนดีๆอย่างเงี้ยตำรวจจะมาตามล่าเราไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้แก่ด้านหน้าเดี๋ยวยิงพลังเลย ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ โอ้โหมันเลยพลังมันเลยไปนิดนึง กระโดดได้เปล่าวะเฮ้ยช้างกระโดดได้ด้วยวะเอ้าตรงนู้นมีช้างอีกตัวนึงครับ ปกติตรงนี้แทบจะไม่เจอช้างเกิดนี่หว่าไม่ช้างมาอยู่นี่วะเนี่ยเราต้องจัดมันก่อนแล้วเอาช้างบวกช้าง ดูนะไหวไม่ไหวครับตอนนี้ โอ้ยยิงเลย มันยิงเลยวะเนี่ย อืมแล้วก็พายุโอ้พายุแม่งโหดมากๆเลยทีเดียวคือมันแทะตรงนี้หมดเลยเดี๋ยว Paldium Fragment นี่ผมต้องการพอดีว่ะ ลงมาเอาเลยแล้วกัน อืมฟาร์มได้ดีมาก ฟาร์มดีฟาร์มดีแต่น่าเสียดายที่มันทำให้เหมือน ARK เวลาเราขี่สัตว์มันน่าจะให้ขนของได้มากขึ้นนะทำทำแบบนั้นได้นี่คือดีมากจริงๆมันจะทำให้ได้ก็ได้แหละขอย่างนี้จะโดนไหม อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องครับเอาเรื่อง เอาเด้เออเออได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยหูคิวผมแตกครับโดดลงก่อนได้ไหม มึงบวกไปดิ ให้มันลุยกันเองครับตอนนี้ถอยมาก่อน ถอยมา อุ้ยปิวปิวเหมือนไม่ค่อยไหวว่ะ เหมือนมันไม่ค่อยไหวอะเนี่ย ไปแล้วยิงพายุ ไม่น่าค่อยไหวรอเอาคิงปาก้าโบกดิ เลเวลมันสูงกว่าไงเฮ้ยกูโยนผิดกูโยนนกไปเอาไม่เป็นไรเอานกไปก่อน เฮ้ยมันมาหากูแล้ว เออ พายุมาพายุมา ให้มันดวลกับนกนกก็แรงอยู่นี่นี่นี่ท่าพุ่งนกเก่งนะเนี่ย ทำไมทำมาผมว่าแม่งนกเก่งว่ะ ลองไอ้บูชิโดะดิ บูชิโดะลงไป เออนั่นแหละมาครับซามูไรครับแดนประดิบ ไม่รู้ไหวหรือเปล่า นี่ตั้งท่าฟัน ลองดูนะปั๊บร้อยแปดแปด ก็ยังไม่ถือว่าแรงมากแต่รู้สึกว่าจะแพ้ทางกันครับเพราะว่าเป็นธาตุไฟนะ อุ้ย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  โดนพายุโหดอยู่ยิงมาเลย โอ้อือหือเสือกมีก้อนตรงนี้บังอยู่กูเลยโดนเลย จัดมาอีกทีนึงเอ้า แพ้ทางกันแต่ยังสู้ไอ้ตัวนั้นไม่ได้ ไอ้ตัวฟ็อกซี่นะครับนี่เอาคิงปาก้าครับใสพอๆกัน มันต้องใหญ่กับใหญ่เว้ยเจอกันเว้ยหุ้ยกระโดดปั๊บ เสียร้อยเดียววะ ตอนมาใช้กับเราเสียโคตรเยอะ ดูทรงแล้วนกน่าจะแรงกว่าเพื่อนนะในการที่จะตีกับไอ้แมมมอสตัวนี้ นกสู้สบายมากไปนกไปนั่นน่ะเห็นป่ะเฮ้ยอันอันเมื่อกี้มึงโดนใช่ไหม อ๋อมันโดนมันโดนโอ้ยนั่นแหละท่าพุ่งก็แหละโหดมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวผมขี่ลุยเอง มานี่ก่อนมานี่ก่อน ไม่มาว่ะ เฮ้ยมาทางนี้ก่อนกูจะขี่ ไม่ได้แล้วช่วยยิงเสียห้าเอง หวดมันหวดมัน เร็ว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  มันไม่ยอมตีอ่ะ อัด ไม่รู้มันทำอะไรอยู่ไม่ยอมตีอ่ะตีแล้ว สงสัยมันบั๊กที่เราเรียกมันมาขี่เฮ้ย อุ้ยตกใจนึกว่าพายุจะมาโอ้โห อุ้ยหนักหนักครับอืม เดี๋ยวนะ น่าจะไม่ไหวเดี๋ยวตายก่อนไปบูชิโด ให้บูชิโดบัวครับแต่ถ้าจับมันอีกทีนึงนี่น่าจะ ได้เลยนะเฮ้ยไม่ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวมันตายก่อน เอาอะไรตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างวะ มีท่า Brandish Blade ใช้ไงวะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ไงอ๋อมันต้องมีเป้าหมายด้วยแล้วกด F นะครับจะมี skill ของเขา ลอง นะนี่ครับสั่งลุยครับดูดิ อ๋อว้าเข้าไปฟันอุ้ย มันฟันแก่ตั้ง เจ็ดพัน แต่ฟันช้างแค่ประมาณร้อยสองร้อย โห ตึงเกินเฮ้ยเจอโซฟีเว้ย โซฟีโซฟีเอามันสุ่มเกิดแถวบ้านอยู่เหมือนกันเอาละครับตอนนี้ก็เรา craft ที่ขี่ได้เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นคิงปาก้าหรือว่าแวนเวิร์มนะครับได้หมดผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่ามันจะได้บินได้นะเผื่อมันจะเก่งอ่า craft นานไหมก็พอได้ครับแต่ไม่ถึงกับช้างแมมมอส คือช้างแมมมอสคือมันนานแบบเวอร์มากเลยอ่ะเหนื่อยเลยอ่ะรออ่ะนานมากอุ้ย sphere ตรงนู้นได้อีกเพียบแล้ว จริงๆน่าจะเอาหมาเยอะๆหน่อยเอาละที่ขี่พร้อมครับเดี๋ยวผมว่าผมจะไปฆ่าบอสบอนโต้อีกสักตัวหนึ่งนะครับในวันนี้อ่า repair ชุดเกราะก่อนแล้วกัน ขาดอะไรเนี่ยโอ้หนังหมดเกลี้ยงเลยไม่พอว่ะ แล้วถ้าเราจะ craft mega shield อันใหม่ไปเลยได้ปะเนี่ย ผมอยากได้นะ โอเคอันนี้ shield ธรรมดาเฮ้ยมันไม่ใช่ mega shield นี่หว่ามันชื่อ giga shield อันนั้นน่าจะอยู่ในโต๊ะใหม่ น่าเสียดายเอาไงดีวะไปแบบนี้เลยก็ได้มั้ง เอาละเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน ตัวบูชิโดนี่เมื่อกี้ฟันแรงมากเอาคิงปาก้าออกแล้วก็เอานี่มาแทนแวนเวิร์มจะได้ลองดูว่าเป็นไงบ้าง ทีนี้ warp เลยนะครับ นี่บอนโต้อยู่นี่โอเค เดี๋ยวรู้กันแหละ จะสู้ได้สู้ไม่ได้ แต่คิดว่าน่าจะพอไหว ทีนี้แวนเวิร์มอยู่นี่ครับอ่ะออกมาไอ้หนู มีท่าอะไรบ้างเอ่ย ถ้าไม่ตายมีอิกดิกแบด Air Cannon แล้วก็ Split ไฟ เราดู อันนี้คือ Split ไฟนะครับกด C แล้วก็เดี๋ยว Ignis Blast ยิงใส่ตัวนี้เลยแล้วกัน ผมมันจะพ่นไปเลยเฮ้ยยิงไวเว้ย ยิงได้ไวยิงได้ไวเดี๋ยวไปโดนเลย โอ้ยิงยากนะตอนบินไว เพราะว่าพลังไฟมันไม่ได้ยิงไปไวขนาดนั้น งั้นไปที่บรอนโต้เลยบรอนโต้อยู่ทางนี้ การบินรู้สึกว่าจะไวกว่านกปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินไม่ขึ้น อ๋อต้องกด space สองทีเพื่อบินนะตัวนี้ถ้ากดทีเดียวเป็นกระโดด <laughs> อะไรของมึง มึงมีกระโดดด้วยเหรอมึงเป็นนกอ่ะนะ เดี๋ยวลองท่า Air Cannon ดูดิ อุ้ย Air Cannon ยิงไวโอเคเจอท่ายิงไวแล้ว เป็นท่า Air Cannon นะครับยิงไวมากเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบโดนเอาดิสวนไฟ อุ้ยเฮ้ยทำไมมึงไซโค้งได้แม่ง aimbot ไฟมันไซโค้งทุกคนเกินไป อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันลุมปะวะ ติดต้นไม้แล้ววะกูอุ้ยชิวกูแตก โดนลุมครับโดนลุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้กี่ตัววะเนี่ยโดนลงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันล่อผมคนเดียว อุ้ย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 บูชิโด สั่งบูชิโดบวกเอาเด้ อุ้ยมันส่งตัวไหนไปมันส่งไอ้นี่ไปมันส่งไอ้บอสไอ้บอสลุย น่าจะพอไหวครับนี่ ดีแล้วโอ้โหอย่างแรง เป็นพลังน้ำติดตาม เดี๋ยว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 โอ้โห ตอนนี้เราส่งสัตว์เรามา ลดพลังไปก่อนที่ไปตีกับบรอนโต้นะ นี่เรียบร้อยครับโอ้เก่งอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ผมจะส่งไอ้บูชิโดอะไรแต่ว่า มันดันไปกดผิดอันนี้ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เรายังไม่มีนะเนี่ย เล็กลาซอรัสนะครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่มีแต่เอาไว้ก่อน โอ้ไดโนเสาร์คอยาวนี้เยอะมากอุ้ยกลุ่มโจรกลุ่มโจรถอยถอย ยังไม่บวกกูยังไม่บวก ตัวบรอนโต้ใหญ่อยู่ไหนวะผมบินหาจนทั่วแล้วครับแต่ว่าบอสไม่เกิดนะในวันนี้ งั้นเดี๋ยวลองกับไอ้พวกโจรนี่ก็ได้ เดี๋ยวลองพลังไฟอันใหม่นะที่เป็นการพ่นหรือเปล่าโอเคเฮ้ยยิงทีนี่หว่ายิงทีอยู่เดี๋ยวลองนี้ดูดิ โอ้นี่นี่นี่ท่าใหม่เป็นอันนี้โอ้โห อ๋อมันจะเป็นพ่นค้างไว้เลยคนละแบบกับอันเก่าเว้ยเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ เดี๋ยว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 ยิงไม่ออก stamina หมด stamina หมดแล้วยิงไม่ออกเลยแต่เวลายิงเราอ่ะมันจะเลี้ยวได้นะเฮ้ย ทำไมพ่นไม่ออกเลยวะ โอ้โหเดี๋ยวนะรู้สึกว่าพลังไฟมันจะพ่นไม่ค่อยออกว่ะ นี่แน่นี่แน่กว่าจะยิงแต่ละอันออกอืมจัดไป ยิงท่าซ้ำไม่ค่อยได้ ยิงไม่ออกเว้ยอ่ะเรียบร้อยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าบอสมันอยู่ในเนี้ย เป็นไปได้หรือเปล่าเหมือนตรงนี้มันมีรูเข้า ผมพยายามออกเกมไปแล้วเข้ามาใหม่มันก็ ไม่เจอมันอยู่ดีเดี๋ยวลองลงไปดูหน่อยดิว่าอันนี้คืออะไรกันแน่ อาจจะหลบอยู่ในถ้ำก็ได้ ขึ้นไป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  ลองดูดิอันนี้อะไรเนี่ย นี่ไงมีบอสแต่ว่าตัวนี้เลเวลสิบเก้า คนละตัวนี่หว่า เราจะเข้าเหรอเข้าไปก็ได้มั้งอะ เพราะข้างนอกมันไม่มีอะไรแล้วอะเดี๋ยวเราจะมาเสียเที่ยวนะอย่างน้อยๆเราก็ได้แมวก็ยังดีวะ จะได้พาไปขุดทองขุดอะไรได้ นั่นน่ะแมวอยู่นั่นแมวอยู่นั่นครับ เอาใครสู้กับมันดีวะจะได้ไม่แรงเกิน มีแต่ตัวแรงๆงั้นเอาไอ้นกไปแล้วกัน อ่ะ นกไหวเปล่าไม่รู้โอ้มึนเลยครับเจอนกไปทีเดียว เร็ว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 มันมันขู่มึงแล้วมันขู่มึงแล้ว เออนั่นแหละพอแล้วมั้งน่าจะพอได้นะครับตอนนี้ เอ้ย ปลาไม่โดนแล้วก็ปลาสีเขียวไปด้วยเมื่อกี้ เสียดายของเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวส่งนกไปใหม่ปั๊มโอเคเรียบร้อยตัวนี้ได้แน่จัดมา นกเก็บ ไม่ได้จับง่ายขนาดนั้นนี่หว่า สีฟ้าหลายลูกเลยเนี่ย เลเวลมันเยอะอยู่ยิงเบาๆได้ไหม อ่ะยิงเบาๆไปก่อน โอเคอีกทีครับโอ้พลังมันมาช้าๆแต่ติดตามเหลือเกินขึ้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 น ได้แล้วแมวโอเค โอ้โห สีฟ้าเอาไม่ค่อยอยู่แล้วตอนนี้ เพราะเลเวลมันเยอะมากทางไปฆ่าบอสน่าจะเป็นด้านนี้นะครับอ่ะเราไปฆ่าบอสเลยเราไม่ต้องเสียเวลาอยู่ ไอ้นกผมไม่ตามมาเดี๋ยวแป๊บเรียกนกใหม่ มานี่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 เอ้ยบินข้ามมาเลยข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันไม่เจอบอสทุกคนแต่ว่ามันเจอฝูงโจรว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราช่วยแมวช่วยแมวเราช่วยแมวเรารักแมว จัดไปหวด ลวงใบมึงพายุอีกทีนึงพายุอีกทีนึง เออนั่นแหละ ได้โย เฮ้ยล่อตัวหนึ่งเอานี้แล้วกัน โยนไปตรงนี้เลยปั๊มจะได้โดนแมวไปด้วยนะครับนี่ ทีนี้ก็ผมลงเก็บงานเลย เดี๋ยวยิงอีกสักทีนึงนี่นี่แล้วก็ดูดมา พอดีเลยเว้ยโชคดีน่าจะจับได้ มันยิงมันเกือบตายแล้วนกเข้ามานก ได้แล้วเรียบร้อยมีแมวสองตัว ตรงนี้บอสแน่นอน เดี๋ยวนะจะไปไงเอ่ย ต้องวิ่งเลาะเอาทางนี้ไม่เหมือนเดิมว่ะตอนแรกนึกว่ามันจะเหมือนเดิมทุกที่นะครับ มันจะมีบางจุดที่แตกต่างอยู่เหมือนกันเอาละครับเราเจอบอสแล้วบอสเป็นฝูงวัวครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะส่งไอ้ตัวนี้นะครับบูชิเข้าไปจัดการมันด้วยท่าไม้ตายเป้าหมายนี้เลยเป้าหมายนี้เลยเพื่อน ลุย ดูนี่แรงเปล่าเข้าไปแล้วครับอุ้ยสามพัน แต่มันฟันผิดตัวผมใจมันฟันบอสอู้ ทำไมมึงแรงจังคือมันตีลูกกระจอกแรงมากอะ สุดยอด เดี๋ยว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 มันหนีมันหนี ตามล่ามาหน่อย ไปแล้วมัน warp ไปได้ skill มันมี skill warp นี่คือข้อดีมาก วัวนี่เนื้ออิ่มแน่นอนหุยเกือบตายนะครับ ไอ้วัวโดนไปไม่กี่ทีจะเดี้ยงแล้วผมว่าผมขี่ลุยเองดีกว่า จะได้คุมพลังได้นี่นี่นี่เอาเด้เอาเด้เอาปะล่ะยิงครับพลังเนี้ยโคตรแรงเออ ไปเอากลัวกันอีกสักทีเปล่า นี่โอ้ยเฮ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 ้ยมันเริ่มอัดกูแล้ว เปลี่ยนเป็นช้างดีกว่ามั้ง ลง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 ช้างมา ขี่ช้างบวกขี่ช้างบวกเข้าไปเลยทานี้หน่อยปั๊บอืมเปลวครับ ลงก่อนทีนี้เราจัดการจับมันได้แล้วครับนี่แน่ดูดมาก่อน สีฟ้าก็จับได้นี่หว่าตัวนี้สบายสบายเลย ขึ้นละ เหลือเลือดแปดสิบสามเรียบร้อยอยู่เสร็จนะครับอีกหนึ่งตัว มอสซาลีน่า เป็นวัว ทางขึ้นไปเอาของอยู่นี้ จะมีสมบัติเท่าเดิมไหมมีสมบัติสองลังเหมือนเดิม เรียนท่าใหม่มาครับ Draconic Breath น่าจะเป็นการพ่นพลังธาตุมังกร อ่าเป็นไอ้นี่ engram ที่จะ craft ของได้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนท่าให้กับ ไอตัวบอสเนสซี่หน่อยแล้วกัน เข้ามาที่ปาร์ตี้แล้วก็ดูนะ ท่ามันมีแต่แรงๆทุกอันเลยนะนี่ไง Draconic Breath อันใหม่เมื่อกี้ปะ อ๋อพอมันเอาแต่ท่าแรงๆมันก็มีปัญหาตรงที่มันจะยิง cooldown นานเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนท่ามันหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนอ่ะออกมาดิ จะเอาท่าไหนออกดีไอ้ Bumble นี่ต้องใช้แน่ตัว bird อะ ตัว bird ตัว bird นี่ไม่เอาดีกว่านี่ท่านี้ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันยิงระยะไม่ได้ต้องเอาเป็น Dragon Cannon แทนให้มันเป็นสายของธาตุมังกรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลองพลังใหม่ครับพ่นไกลปะผมลองนะ อุ้ยอุ้ยแตกโคตรไกลแล้วโคตรแรง แรงอยู่แล้วพอใครโดนเนี่ยคือมันจะ stun ด้วยนะครับเอาเป็นว่าไงนะครับเดี๋ยว part นี้เราจบไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงชื่นชอบอย่าลืมดูกันต่อก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ